เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากกลุ่มคำสั้นๆค่ะ s t u m your feet เดินย่ำเทา้า Stand on tiptoes ยืนขย่งเทา้า Nod your head พยักหน้า Rest your eyebrows ยักคิว้ว Rest your shoulders ยักไหล่ Blink your eyes กระพริบตา Rest your hands ยกมือ Cross your arms กอดอก Bend your knees งอเข่า Stick your tongue แลบลิ้นอย่าลืมฝึกพูดและนำไปใช้นะคะ